Skull and Bones องค์กรลับของโลก องค์กร Skull and Bones สมาคมหัวกะโหลกและกระดูกไขว้ เป็นสมาคมที่ก่อตั้งในมหาวิทยาลัยเยลในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง เริ่มต้นขึ้นในหมู่นักศึกษาปีสุดท้าย จากนั้นสมาชิกเก่าจะคัดเลือกทาบทามเชิญนักศึกษาเพียงปีละ สิบห้า คน โดยมีคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับการคัดเลือกคือ ในครอบครัวเคยเป็นสมาชิกองค์กรนี้มาก่อน เป็นคนหนุ่มไฟแรงมีความกระตือรือร้นสูง ชอบการเมือง ฐานะดี ฉลาด เก่ง และชอบเล่นกีฬา ทำงานเป็นทีม โดยสมาชิกทุกคนจะต้องมาพบหน้าทุกวันพฤหัสบดีและวันอาทิตย์ของแต่ละสัปดาห์ โดยสมาชิกเหล่านี้จะถูกเรียกว่า สุสาน สมาคมแห่งนี้ให้ความสำคัญต่อสมาชิกเป็นหลัก เคารพกฎเหนือสิ่งอื่นใด โดยทิ้งความเชื่อเดิมและรับเอาเป้าหมายและปรัชญาของสมาคม เพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือ เป็นผู้นำโลก แต่ในช่วงสมาชิกสมาคมนี้จะมีประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย คน ปัจจุบันว่ากันว่าสมาชิกของสมาคมนี้ก่อร่างสร้างตัวเป็นตระกูลมั่งคั่ง เป็นเจ้าเศรษฐกิจมีอิทธิพลไพศาลของโลก เช่นตระกูลเฮอร์ริแมน ร็อกเฟลเลอร์ นอกจากนี้ยังแทรกซึมไปในทุกวงการของสังคมอเมริกัน เช่น รัฐบาล นักกฎหมาย นักการเมือง สื่อมวลชน การศึกษา ธนาคาร นักธุรกิจ การค้า อุตสาหกรรม สำนักพิมพ์ คริสตจักร ในตำแหน่งบริหารอันดับสูง ทำการกำหนดนโยบาย เป้าหมาย กิจกรรมทุกอย่าง แม้กระทั่งชื่อจริงของสมาชิกจะต้องถูกปกปิดเป็นความลับสุดยอด ว่ากันว่าองค์กร ซี ไอ เอ ถูกสมาคมนี้ชักใยอยู่เบื้องหลัง และบุคคลสำคัญในปัจจุบันที่เปิดเผยตัวได้คือ อดีตประธานาธิบดีอเมริกา จอร์จ บุช เขาเป็นสมาชิกของสมาคมหัวกะโหลกไขว้และเป็นผู้มีบทบาทสำคัญใน ซี เอฟ อาร์